กระทรวงยุติธรรมบนภาพลักษณ์ของความเชื่อมั่นและศรัทธา อาคารที่ทำการกระทรวงยุติธรรมแห่งใหม่ วิหารแห่งความยุติธรรม ภายใต้แนวคิดการก่อสร้างตามสถาปัตยกรรมในยุคนีโอคลาสสิก ได้จัดการอาคารตามแนวคิด อาคารอัจฉริยะ โดยผสานการออกแบบภายในอาคารที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ขององค์กรที่สร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้กับประชาชน สร้างสังคมแห่งความเป็นธรรมบนรากฐานของความเท่าเทียม ก้าวสู่ภายในตัวอาคารด้วยโถงทางเข้าอาคารที่ใช้เป็นพื้นที่ในการต้อนรับ ที่ถูกออกแบบภายใต้ความเป็นอัตลักษณ์ขององค์กร ที่แสดงถึงความเท่าเทียม ทั่วถึง และยุติธรรม ด้วยรูปแบบคลาสสิกสไตล์ที่ให้บรรยากาศถึงความโดดเด่นและสง่างาม ห้องแถลงข่าวที่ดูภูมิฐาน เป็นทางการ โล่ง โปร่งใส พร้อมห้องรับรองนักข่าวที่ถูกออกแบบให้บรรยากาศภายในห้องอบอุ่นและเป็นกันเอง ห้องประชุม อบรม สัมมนาที่ถูกออกแบบไว้หลายรูปแบบ หลายสไตล์ เพื่อรองรับการประชุม สัมมนา และการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่มีความแตกต่างและหลากหลาย สามารถตอบสนองได้ทุกพันธกิจการประชุมขององค์กร ศูนย์ปฏิบัติการและวอร์รูมที่ชาญฉลาด แม่นยำ ล้ำสมัย ในระบบข้อมูลข่าวสาร เพื่อสนับสนุนการวางแผนและตัดสินใจในการบริหารงานหรือจัดการสถานการณ์พิเศษ ห้องทำงานผู้บริหารที่เรียบหรู มีสไตล์ ด้วยรูปแบบสไตล์คลาสสิกที่ให้ความรู้สึกถึงความอบอุ่น ดูภูมิฐาน และเป็นกันเอง ภายในห้องทำงานมีมุมทำงาน มาพร้อมโต๊ะประชุมขนาดเล็ก เพื่อใช้รองรับการประชุมแบบไม่เป็นทางการ และมุมสำหรับการพักผ่อนหรือใช้รับแขกด้วยชุดโซฟาที่ให้ความรู้สึกถึงความผ่อนคลาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในสถานที่ทำงานให้กับทีมงาน อาทิเช่น ส่วนเด็กเล็ก ส่วนเด็กก่อนวัยเรียน ห้องสมุด ห้องออกกำลังกาย เป็นต้น ส่วนรับรอง VIP ที่ใช้รับรองผู้นำระดับสูง ที่ต้องการความเป็นทางการ ด้วยรูปแบบงานตกแต่งภายในที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์และภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำขององค์กร หอเกียรติยศที่สร้างขึ้นเพื่อเชิดชูบุคคลสำคัญขององค์กร ที่ได้ประกอบคุณงามความดี และมีความวิริยะสูงสุด จนประสบผลสำเร็จ ด้วยรูปแบบงานตกแต่งภายในแบบคลาสสิก ที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ขององค์กรที่ดูเคร่งขรึม เชื่อมั่น และมีความศรัทธา ส่วนทรงงานพระบรมวงศานุวงศ์ที่ถูกออกแบบให้มีกลิ่นอายของสไตล์คลาสสิก เข้ามาประยุกต์ใช้ในการออกแบบเพื่อให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น และรู้สึกผ่อนคลายเวลาทรงงาน ทั้งหมดคือคำตอบเชิงอัตลักษณ์และตัวตนขององค์กรแห่งความเชื่อมั่นและศรัทธาด้านความยุติธรรมของคนไทย กระทรวงยุติธรรม